สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่าวันนี้คุณครูก็จะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนเรียนเป็นกลุ่มนะคะ โดยที่คุณครูจะแจกแผ่นภาพกับภาพนะคะ ให้นักเรียนแต่ละคน จะเห็นว่าเราเหมือนกับของใครอยู่หมวดหมู่ไหนเราจับกลุ่มเพื่อนคนนั้น จากกินเป็นอะไรจากกินเป็นอะไร เป็นยานพาหนะนะคะ แถวสามเป็นอะไรคะ เป็นผลไม้ แถวสี่เป็นอะไร เป็นอาชีพ
อ่ะฟังครูนะคะ อ้าวฟังครูอะตบมือหนึ่งครั้ง อ่า อ่าก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ที่เราเรียนคาบที่แล้วกันก่อนนะคะอ่ะครูขอตัวแทนหนึ่งคน ออกมาหน้าห้องหน่อยค่ะ อ่ะโอเค คราวนี้ให้เด็กชายสิงห์นะคะ ติด ติดกี่ช่องก็ได้อ่ะเชิญติดเลย
ครูครับ ขยับออกมาด้านหน้าได้ไหม ไม่ คืออะไร
อ่ะดูก่อนนะโออ่ะโอเค
มึงเรียนคนเดียวเหรอครับที่แล้ว
อ่ะเราดูซิว่าเพื่อนติดวงกลมไปทั้งหมดกี่ช่องคะ แล้วเหลืออีกกี่ช่องที่เพื่อนยังไม่ติด
หนึ่งสองเจ็ด เจ็ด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 
เออดูตารางแรกก่อนนะคะ กี่ช่องคะไหนใครว่าเจ็ดยกมือขึ้น
ไปได้ยัง
อ่ะแสแสดงว่าเราต้องติดวงกลมอีกกี่ช่องคะ เราถึงจะให้มันครบสิบพอดี อ่าโอเคเก่งมาก แสดงว่าทุกคนเข้าใจงั้นเราก็ไปเรียนเนื้อหาต่อไปกันเลยค่ะ
เกี่ยวกับการนับในตารางเนาะ ต่อไปครูทรายจะมาสอนเกี่ยวกับการบวกเลขนะคะ เราเห็นไหมเอ่ยว่าที่คุณครูจะสอน อันนี้มีทั้งหมดกี่ช่องเอ่ย
ขยับออกมาอีกขยับออกมาอีก
มีกี่ช่องคะนักเรียน สิบช่องนะคะ วันนี้ครูทรายก็จะมาสอนการบวกเลขโดยใช้ตารางสิบช่องนะคะ โดยคุณครูทรายกับคุณครูเนยนะคะ ก็จะมีตัวนับให้นักเรียนนะคะ
คุณครูนมเนย
โดยข้อแรกนะคะที่ครูจะพาทำก็คือห้าบวกแปดนักเรียนมาดูซิว่าห้าบวก แปดเราจะเอาไปใส่ในตารางสิบช่องอย่างไรเอ่ย สมมุติว่าครูมีห้านะคะ ตัวเริ่มแรกครูจะเอาไปใส่ในตารางสิบช่องอันนี้ก่อน ตั้งใจฟังนะคะ เด็กชายสิบ อ่า เราเห็นไหมเอ่ยว่าครูเนยติดไปแล้วห้า แล้วเราจะบวกเข้าไปอีกแปด เห็นไหมเอ่ยว่าช่องนี้เหลืออีกกี่ช่องที่จะครบสิบ อะไรคะเด็กชายเดล
ถ้าไม่ติดเรียนนี้ได้ไหมครับ
ถ้าไม่ติดเรียนแบบนี้ได้ค่ะ แต่เราต้องทำให้ครบสิบช่องนะคะ อ้าว ครูต้องทำอีกเท่าไหร่เอ่ยถึงจะครบสิบ ครูต้องติดไปอีกเท่าไหร่
หกสี่
อีกเท่าไหร่
สี่ สี่สาม
สาม แล้วก็เท่าไหร่อีกเอ่ย
สามสามอยู่สามอยู่
เราต้องติดเข้าไปให้ครบนะคะ สิบช่อง
สอง ตอนนี้สอง ตอนนี้ก็สอง
ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆติด
ไม่ต้องติด
อ้าว ครูบวกเข้าไปแปด ครูติดไปแล้วห้านะคะ สีชมพู ครูจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย
อะไรนะ
ครูบวกเข้าไปแปด ครูติดไปแล้วห้า เหลืออีกเท่าไหร่
อะไร
สาม เหลือสามที่ครูยังไม่ได้ติดนะคะ เราก็ติดเข้าไปในอีก เห็นไหม สิบช่องที่เหลือ แต่อันนี้เราจะติดเข้าไปแค่สาม เอานักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าห้าบวกแปด ก่อนอื่นเราต้องติดเข้าไปในตารางสิบช่องให้ครบก่อนทั้งหมดสิบ แล้วทีนี้จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย สาม ก็จะเป็นรวมทั้งหมดนะคะ ห้าบวกแปด ก็คือสิบบวกสามนะคะ ก่อนอื่นคือเราต้องทำให้ครบสิบช่องก่อนนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย ก็คือเราต้องแบ่งแปดไปหาห้าก่อนนะคะ เพื่อให้ทำให้ครบสิบก่อน เอาแล้วเรามาดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นแปดบวกห้านะคะ แปดบวกห้า แสดงว่าครูต้องเอาห้าเข้าไปใส่กับแปด ให้เท่าไหร่เอ่ย ให้ครบสิบต้องเอาเข้าไปเท่าไหร่
ตอนแรกแปดแปดบวกห้าใช่ไหมคะ
สองนะคะ
ตอนแรกมันก็จะมีสีส้มอยู่แปดอันก่อนอ่าเดี๋ยวรอครูติดให้ครบแปดอัน
รอครูก่อนนะคะ ครูจะติดให้ครบแปดก่อนนะคะ
อ่าแปดบวกห้าใช่ไหม
ตั้งใจฟังนะคะนักเรียน
วงกลมสีส้มมีกี่อันตอนนี้แปดอัน ทีนี้เขาจะบวกอีกเท่าไหร่นะ บวกห้าใช่ไหมอ่าแล้วก็จะติดสีชมพูห้าอัน แต่ว่าช่องตารางสิบช่องสิบช่องมันเหลืออีกกี่อันสองเราก็ติดให้มันเต็มก่อน อ่า
จะเหลืออีกเท่าไหร่คะ
ก็มีบวกห้าแสดงว่าอีกสามอันที่เหลือเราก็มาติดในตารางข้างล่าง
แปลว่าที่เหลือก็เหลือสามนะคะ ดังนั้นแปดบวกห้าก็เท่ากับสิบบวกกับสาม เห็นไหมคะ
เป็นเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ
อ่าสิบสามงงไหมอ่า อันดับแรกเราต้องทำให้ครบอะไรก่อน
สี่
อ่า ครบสิบก่อน
ใช่ค่ะ ครบสิบก่อนนะคะ
แล้วเราก็มาบวกข้างล่างที่เหลือว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ
ยืนขึ้นครับทุกคน อ่ากางแขนออกแล้วขยายแถวครับ ขยายแถว
หนึ่งสอง สองสามสี่ อ่าเรา warm up กับครูนนท์เสร็จแล้วต่อไปครูจะพาเล่นกิจกรรมโดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าหาให้ได้วิ่งให้เร็วโดยครูแบ่งกลุ่มแต่ละคนมาแล้วก็คือเป็นสี่กลุ่ม อ่าให้นักเรียนนะคะไปยืน ยืนเป็นแถวแถวแรกอ่ะแถว แถวสัตว์แล้วก็ยานพาหนะผลไม้แล้วก็แถวสุดท้ายเป็นอาชีพนะคะ แถวสอน ไหนเอายืนเป็นกลุ่มหรือยังไหนครูขอเช็คซิกลุ่มผลไม้ยกมือขึ้น อ่าโอเค อ่ากลุ่มยานพาหนะไหนอยู่ยานพาหนะ อ่าเดลต้าอยู่กลุ่มไหนเดลต้า อ่าเดลต้าอยู่อาชีพเข้าแถวทีนี้มาฟังกติกานะคะคืออ่าคุณครูจะให้แต่ละแถวจะมีคุณครูประจำอยู่สี่คนเลยนะคุณครูเขาจะชูแผ่นป้ายที่เป็นโจทย์เป็นโจทย์เป็นการบวกเลขทีนี้พอเราได้โจทย์แล้วให้เราวิ่งไปหาคำตอบที่วางอยู่ตรงนี้พอเดี๋ยวใจเย็นพอวิ่งเสร็จครูจะเป่านกหวีดแล้วก็คือให้วิ่งใครเจอในคำตอบก็กลับมาแถวตัวเอง กลุ่มไหนเสร็จกลุ่มไหนวิ่งมาถึงแถวตัวเองให้ทั้งกลุ่มนะคะพูดชื่อกลุ่มตัวเองแล้วก็นั่งลง อ่ะเปิดไว้เลยก็ได้ปิดลงก็ได้แล้วแต่เรา ใช่ คือเราจะเล่นกันทีละคนพอวิ่งไปเจอคำตอบปุ๊บกลับมากลุ่มไหนถึงก่อนให้พูดชื่อกลุ่มตัวเองแล้วก็นั่งลง นะคะ อ่ะตอนแรกคือเราจะเล่นตาลบีมสิบแล้วก็เดลต้าใครถึงกลุ่มตัวเองก่อนกลุ่มนั้นจะชนะจะได้สามคะแนนกลุ่มที่ได้ที่สองจะได้สองคะแนนแล้วก็กลุ่มที่ได้ที่สามจะได้หนึ่งคะแนนส่วนกลุ่มที่ได้ที่สี่ก็ยังจะไม่ได้คะแนนเราจะเล่นจนครบทุกคนพอครบแล้วเราจะเอาคะแนน ทุกคนในกลุ่มมารวมกันหากลุ่มชนะนะคะโดยกลุ่มไหนที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นกลุ่มที่ชนะ อ่าคุณครูจานะคะหรือคุณครูทรายจะเป็นคนชูแผ่นป้ายแล้วทีนี้คุณครูจะเป่านกหวีด แล้วก็วิ่งนะคะ ครูเป่านกหวีดถึงจะออกตัวนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง
เด็กชายสี่ห้ามเอาเท้าออกมาเดิน
สามหนึ่งสอง
ไอ้
อ่าไหนไหน ดูคำตอบของแต่ละกลุ่มที่ครูขอเช็คเช็คหน่อย กลุ่มกลุ่มแรกนะคะ
เขาไม่พูด
กลุ่มแรก
พูดแล้ว
กลุ่มแรกนะคะยานพาหนะได้ สามสิบ กลุ่มที่สองกลุ่มสัตว์กลุ่มที่สามอาชีพ และกลุ่มที่ข้อต่อไป สามสองหนึ่ง ไหนไหนชูคำตอบก่อนชูคำตอบได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดอ่ารอบนี้กลุ่มอาชีพมาที่หนึ่ง ที่สองเป็นอะไรที่สองเป็นกลุ่มอะไร ที่สองเป็นกลุ่มสัตว์ ที่สามก็ได้ที่สาม อ่าคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคนสุดท้ายของแต่ละกลุ่มแล้วใช่ไหม อ่าข้อสุดท้าย สามสองหนึ่ง กลุ่มแรกอาชีพ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ อ่าโอเคครูให้เท่ากัน ที่สองเท่ากัน อ่าครบทุกคนแล้วใช่ไหมมีใครยังไม่ได้เล่นหรือเปล่า อ่าฟังคุณครูมีใครยังไม่ได้เล่นไหม อ่าครบแล้วอ่าทุกคนกลับที่ได้ค่ะ นี่ย้ายกลับมาที่เดิมแถวเหมือนเดิมเลยทีนี้เราเล่นกิจกรรมเสร็จใช่ไหมอ่าใครอยากเจอครูนนท์มาให้ครูนนท์ขึ้นมา
เวลาเราเล่นกิจกรรมแล้วเราควร เป่าคูลดาวน์ก่อนนะครับ อ่านักเรียนทั้งหมดครับอ่ายืดขาออกมาข้างหน้าครับ
อ่ายืดขาออกมาข้างหน้าค่ะ ยืดขาออกมาข้างหน้า
แล้วก็ใช้อ่าปลายนิ้วเรานะครับ ไปแตะอ่าปลายนิ้วทั้งสองข้างไปแตะปลายเท้าครับ
อ่าไป
แล้วก็ก้มตัวลงไปครับ
ใครไม่ถึงก็พยายามแตะเท่าที่ได้นะคะส่วนใครที่ถึงก็แตะปลายเท้า
นะครับอ่าเราจะ เราจะใช้อ่า เท้าขาข้างขวานะครับพับเข้ามาครับ แล้วก็เหยียดขาข้างซ้ายนะครับออกไปนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ นับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป
อ่าครูดาวเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาสรุปกิจกรรมกันก่อนอ่าสรุปกิจกรรมตะกี้ชื่อว่าอะไรนะใครจำได้หา หาไม่ใช่หาให้ได้วิ่งให้เร็ว อ่าโดยที่คุณครูจะสรุปคะแนน เอาเอาคนที่ได้ที่ไหนก่อนดี อ่าคนที่ได้ที่สี่ก่อนละกันเนาะคนที่ได้ที่สี่ได้ไปทั้งหมดสามคะแนน คือกลุ่ม กลุ่มผลไม้นะคะไม่เป็นไรวันนี้เก่งแล้วอ่ากลุ่มที่ได้ที่สามได้ไปทั้งหมดเจ็ดคะแนนนะคะกลุ่มนั้นได้แก่ กลุ่มยานพาหนะนะคะอ่าเก่งมากสามคิดว่ากลุ่มไหนได้สิบสาม อ่ากลุ่มยานได้เจ็ดคะแนนใช่ไหมครูแจ้งไปตะกี้อ่ากลุ่มที่ได้ที่หนึ่งก็คือกลุ่มอาชีพนะคะได้ทั้งหมดสิบสามคะแนนวันนี้อ่ะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร อ่าการบวกเลขแต่ว่าการบวกเลขที่เราเรียนวันนี้คือต้องทำให้ครบอะไรก่อน อ่าทำให้ครบสิบก่อนแล้วค่อยไปบวกตัวข้างล่าง อ่าลองทบทวนซิเอาเก้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ อ่าเก้าแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแล้วเจ็ดจากที่เอาไปหนึ่งเหลืออยู่หกก็เลยจะเป็นสิบบวกหกเท่ากับ สิบหกเก่งมากอ่าวันนี้คุณครูทรายจะแจกใบงานให้แต่ละกลุ่มนะคะหนึ่งใบกลุ่มละหนึ่งใบ อ่า อันนี้ให้กลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ อ่า อ่า ให้กลับไปทำเป็นการบ้านแล้วมาส่งคุณครูคาบหน้านะคะ อ่าก่อนที่เราจะเริ่มอ่าก่อนที่คุณครูจะปล่อยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปทำความสะอาดร่างกายและไปล้างมือนะคะเพื่ออ่าเพราะว่าเราเล่นกิจกรรมมาแล้วใช่ไหมเราสัมผัสสิ่งสกปรกหรือฝุ่นเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะให้ทุกคนไปล้างหน้าล้างตาล้างมือให้สะอาดนะคะก่อนที่จะไปเรียนคาบต่อไป อ่าวันนี้ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ